ขออนุโมทนาสาธุ กับ กระทรวงการต่างประเทศ ที่ ถวาย ตู้ โต๊ะ เก้าอี้ รวมไปถึงอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในวัดวชิรธรรมาวาส ซึ่งขณะนี้ ทาง พระสงฆ์สามเณรและเจ้าหน้าที่วัด กำลังทำความสะอาด เพื่อที่จะได้จัดเข้าในที่ต่างๆให้เรียบร้อย ตาม จุด ที่กำหนดไว้ ในแต่ละส่วน ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับ กระทรวงการต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขาดไม่ได้ คือ คุณชัยชนะ คุณเทียนชัย เจ้าหน้าที่จาก ซี พี ข้าวตาฉัตร เป็นธุระ จัดการเรื่องรถหกล้อ ให้งานนี้ มีการขนย้ายเป็นที่เรียบร้อย ขออนุโมทนาและเจริญพร